ทักทายครับเพื่อนๆ อยู่กับผมโป้ย Number8 Snap เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งรูปนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไปแต่งกันบนมือถือนะครับ พอดีมีเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ก็ request อยากให้ทำเกี่ยวกับการแต่งรูปบนมือถือด้วยนะครับ แล้วก็บน PC ด้วย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำสลับๆไปแล้วกันครับ เป็นมือถือบ้างเป็น PC บ้างนะครับ ก็สลับๆแบ่งๆกันไปทีละ part ทีละ part นะครับ วันนี้จะไปทำเกี่ยวกับการแต่งรูปเน้นเฉพาะจุดนะครับ ก็คือเน้นวัตถุข้างหน้านะครับให้เป็นสีแล้วก็พื้นหลังเนี่ยเป็นขาวดำทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราเคยทำกันไปแล้วใน Lightroom PC นะครับ แต่ว่าวันนี้ทำบนมือถือก็ใช้เป็นแอป Snapseed นะครับ ต้องบอกว่าแอป Snapseed เนี่ยใช้ง่ายกว่า Lightroom เยอะเลยนะครับ ก็กด 2-3 คลิกก็ทำได้แล้วครับ เปลี่ยนรูปให้มันเป็นแบบว่าข้างหลังขาวดำข้างหน้าเป็นสีนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าแต่งรูปแนวนี้นะครับ โดยการใช้แอป Snapseed เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ตัวแอปนะครับก็มีให้โหลดฟรีนะทั้ง iOS ทั้ง Android นะ เพื่อนๆก็เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ ก็โหลดฟรีแล้วก็ใช้ได้ฟรีตลอดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าว่าทำยังไงครับ let's go เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าแอปพลิเคชัน Snapseed นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ Import รูปเข้ามารอในแอปให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ Import รูปมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราต้องการก็คือแต่งรูปให้ข้างหน้าเป็นสีข้างหลังเป็นขาวดำใช่ไหมครับ ก็คือเราจะทำการทำให้เจ้า EK9 คันนี้ข้างหน้าเป็นสีนะครับ แล้วก็พื้นหลังเนี่ยเป็นขาวดำทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเริ่มกันทีละขั้นตอนนะครับทำไม่ยากครับ รับรอง เราไปที่เครื่องมือก่อนครับ ตรงนี้ให้เลื่อนลงมานะครับ สังเกตด้านล่างขวามือนะครับ จะมีเขียนว่าขาวดำนะครับ นับขึ้นมาอันที่3นะครับ ขวามือที่สุดนะครับ กดเข้าไปที่ขาวดำได้เลยครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกโทนขาวดำที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นแบบว่าสว่างแล้วกันครับ พอเลือกได้นะครับ ก็ให้ทำการกดติ๊กถูกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราจะได้ภาพขาวดำแบบนี้มานะครับ ให้สังเกตที่ด้านบนนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เหมือนมีแบบว่าลูกศรจิ้มๆลงนะครับ ให้ทำการกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกนะครับ ให้ดูไปที่การแก้ไขนะครับ ดูการแก้ไข อันที่4นะครับทำการกดเข้าไปครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะมีการแก้ไขทั้งหมดของเรานะครับ ซึ่งอันแรกที่เรากดก็คือแบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มาแบบขาวดำที่เราทำการกดนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับ ทีนี้ให้ดูตรงขาวดำนะครับ มันจะมีลูกศรโผล่ออกมาเล็กๆทางด้านซ้ายนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งได้นะครับ อันแรกก็คือถังขยะสามารถลบฟิลเตอร์ขาวดำทิ้งไปนะครับ อันที่2ก็เป็นพู่กัน อันที่3เป็นแบบว่ามาเลือกโทนใหม่นะครับ ก็ติ๊กถูกไปครับไม่มีอะไร กดกลับมาครับ เราจะเลือกไปที่พู่กันนะครับ ตรงพู่กันเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ตรงพู่กันเนี่ยแหละมันเป็นการปรับแก้นะครับ ให้มันขาวดำเฉพาะบางจุดนะครับอาทิเช่น บางคนเนี่ยจะทำการระบายฉากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ระบายฉากลงไปแบบนี้ให้เป็นขาวดำนะครับ แล้วตัวรถก็เว้นไว้ก็เป็นสีนะครับ ซึ่งถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่าด้วยขณะที่หน้าจอโทรศัพท์มันเล็กเนี่ย ผมว่ามันยากนะครับ การที่จะระบายให้มันไม่โดนตัวรถเลยเนี่ย ทำได้ยากมากครับ เราจะไม่ทำแบบนี้ครับ กดยกเลิกไปครับ วิธีที่ผมจะทำนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ผมจะทำการปรับตรงที่เขียนว่าขาวดำเห็นไหมครับ ปรับขึ้นมาเป็น 100 ก่อนนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ที่0นะครับ ก็ปรับขึ้นมาเป็น 100 แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการระบายนะครับ ลงไปเฉพาะบนตัวสีรถนะครับ ไม่ระบายไปที่ฉากรอบๆนะครับ ตรงนี้ระบายเกินหรือว่ากินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ สมมุติผมระบายแบบนี้ปุ๊บจะเห็นว่ารถผมมันกลายเป็นขาวดำแล้วฉากเป็นสีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราทำการสลับตำแหน่งนะครับ ให้มองไปที่กากบาทนะครับ ข้างๆกากบาทเนี่ยจะเป็นตัวสลับตำแหน่งนะครับ สมมุติเราระบายบนตัวรถอย่างนี้ปุ๊บ เราจะสลับให้บนตัวรถเนี่ยกลายไปเป็นฉากแทนนะครับ ก็คือสลับพื้นที่สีนั่นเองครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวรถกลายเป็นว่าเป็นสีแล้วก็ฉากกลายเป็นขาวดำแทนแล้วนะครับ ก็ถ้ามีเวลานะครับ ก็ตั้งใจระบายให้มันเนียนกว่านี้สักนิดนึง ภาพจะออกมาสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ อันนี้คือภาพ before นะครับ และ after นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือได้ฉากเป็นขาวดำแล้วก็ตัวรถเป็นสีนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีฟุ้งๆอยู่นิดหน่อยด้านนอกนะครับ ซึ่งตอนระบายเนี่ยก็ให้ระบายอย่าเกินออกไปครับ จะง่ายกว่าการระบายฉากแน่นอนครับ การระบายที่ตัววัตถุหรือตัวรถลงไปเลยเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ จริงๆเทคนิคนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กับรูปรถอย่างเดียวนะครับ รูปสิ่งของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทำได้เนียนและง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ รูปรถเนี่ยจะลำบากนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่นิ้วเรามันใหญ่เนี่ยเวลาระบายลงไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการแบบว่ามีล้นมีเกินบ้างนะครับ เพราะงั้นตอนระบายก็ใจเย็นๆค่อยๆระบายอย่าให้มันล้นออกนอกตัวรถครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆมาฝากนะครับทำรูปให้ข้างหน้าเป็นสีข้างหลังเป็นขาวดำแบบว่าแต่งเน้นเฉพาะจุดนะครับ โดยแอปพลิเคชัน Snapseed บนมือถือนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้ย Number8Snap ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย